สวัสดีครับ พบกับ Tiger Amin TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมานะครับล้าง นะครับ ถังเครื่องซักผ้านะครับ งบประมาณไม่ถึง10 บาท ไม่กี่สิบบาทนะครับ หลักสิบเท่านั้นเองเนี่ยครับมันจะมีเตือนว่าถังสกปรกแล้ว จริงๆแล้วอ่ะตัวของโหมดของ Samsung เนี่ย มันจะมี ที่เป็นโหมดตัวนี้ครับล้างถังเครื่องซักผ้า นะครับ พอตัวนี้เตือนอ่ะเมื่อเราซักเสร็จแล้วอะครับ มันจะเตือนนะครับ พอเตือนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเก็บผ้าขึ้นมาก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ มาต่อเนาะผมเอาผ้าออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวกรอง เศษฝุ่นออกด้วยนะครับ ตัวนี้มันสกปรก นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปล้าง นะครับ ให้เราเปิด power นะครับ เสร็จแล้วมาที่โหมดถังเครื่องซักผ้า เราปล่อยน้ำเข้าตามปกติ กด start นะครับจะปล่อยน้ำเข้านะครับ เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ นะครับ กับพวกเนี้ย นะครับสัก5ก้อน หลายๆคนก็จะบอกว่าคือมันมีปัญหาครับ บางคนก็คอมเมนต์มาคลิปเก่าผมว่า อย่าไปใช้เลยนะครับ มันทำให้เครื่องอ่ะ ตัวของแกนอะไรพวกนี้มันเป็นสนิม ผมก็มองว่า ถ้าเราไปจ้างเขาอ่ะ ก็แพง หลักพันนะครับการถอดถังออกมาก็ใช้เวลา นะครับ บางคนอาจจะไม่มีงบประมาณ นะครับ ผมก็เลยใช้ตัวนี้แทน นะครับ เดี๋ยวมาดู เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ที่เป็นถุง เสร็จแล้วนี่ อันนี้ที่เป็นก้อนนะครับ ผมก็ฉีด ประมาณเนี่ยชั่วโมงครึ่ง 90 นาที นะครับ ให้แนะนำให้ใช้หลังจากการซักผ้าไปแล้วสัก2รอบอะรอบถึง2รอบ นะครับ มันจะคือไอตัวคราบอะ ที่มันเกิดจากพวกแบบ สิ่งสกปรกฝุ่นจากเสื้อ นะครับ หรือเป็นพวกเขาก็บอกมาว่าเกี่ยวกับพวกน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรพวกนี้ มันเป็นคราบไปติดตามพวกแบบซอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวรอให้น้ำมันเต็มแล้วก็มีการ <coughs> เครื่องมันจะปั่นนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เข้าไปทำการ สกัดอะไร เข้าไปทำให้ฝุ่นอ่ะมันหลุดออกจากตัวของสแตนเลสนะครับ ที่ถังที่เป็นสแตนเลส คือมันอาจจะไม่ได้สะอาด 100% นะครับ บอกเลยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้สะอาด 100% แต่อย่างน้อยดีกว่าไม่ทำ เสร็จแล้วเซ็นเซอร์ตัวเนี้ย ที่ผม ทำแล้วอ่ะมันหายมันไม่เตือน แสดงว่ามันมีเซ็นเซอร์อยู่เตือนว่าถังสกปรกแค่ไหนมันถึงจะทำให้ เราต้องล้างถังนะครับ ซึ่งล้างถังด้วยปกติอ่ะ มันก็ปล่อยน้ำอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่มีอุปกรณ์ไปช่วยมันในการ กำจัดสิ่งสกปรกเนี่ย เหมือนผ้าครับ ถ้าเราเอาผ้าใส่ไปในถังปกติโดยไม่มีแฟบ แน่นอนนะครับ ตัวของสิ่งสกปรกบนผ้ามันไม่ออกจากผ้าแน่นอน มันจะไม่เหมือนการส่งซักที่สะอาดมาก เหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้าเราจ้างช่างมาถอด มันก็จะสะอาด กว่าปกติแน่นอน แต่ถ้าเราไม่จ้างก็เนี่ยเราก็ใช้อย่างเงี้ย ซื้อมาใส่นะครับ ประมาณ 3-4 เดือนผมมองว่า ก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับ ใช้ถังเครื่องซักผ้า สัก 10 ปีแล้วก็ซื้อใหม่ ผมว่าก็โคตรคุ้มแล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องซักผ้าสมัยเนี้ย อย่างตัวเนี้ยผมซื้อมาไม่เกิน 5,000 บาท จาก Lazada นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่า มันมีคราบออกมาฝุ่นออกมาเยอะแค่ไหนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดู นะครับ เพื่อเราปั่นไปได้ประมาณ เมื่อกี้ 80 เอ้ย เพิ่งลดไปได้ประมาณ 10 นาทีนะครับ ดูนะครับ ดูดิ สิ่งสกปรกในถังเราอะ เยอะแค่ไหน นะครับ คือแน่นอนนะครับ ผมย้ำชัดแล้วนะครับว่าการล้างถังแบบนี้ ไม่ได้สะอาด 100% นะครับ ไม่ได้สะอาดเท่าการถอดถังแน่นอนนะครับ แต่อย่างน้อยมันช่วยแบ่งเบา ภาระการสกปรกได้เห็นไหม ดูดิ ปกติถ้าล้างถังเนี่ยอย่างเงี้ยก็ต้องล้างให้สะอาดถูกปะ เนี่ย ปะดูดิ ดูคราบ โอเค แนะนำให้ล้างทั้ง2ครั้งนะครับ ครั้งนี้ล้างด้วยก้อน ทำความสะอาดถูกปะแล้วเมื่อพอมันจบขั้นตอนนี้ก็กดอีก1ครั้งเพื่อล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ ความแน่นอน นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ เมื่อเราล้าง ถึงขั้นตอนสุดท้ายเสร็จแล้ว นะครับ เห็นไหมมันจะมีคราบ ฝุ่นที่หลุดออกมานะครับ เยอะมาก ถึงบอกว่าให้ล้างสัก2รอบนะครับ โอเคเนาะเนี่ยล้างแล้วเนี่ย อย่างนี้เราก็เอาผ้า จับฝุ่นมันออก ก็สะอาดได้ระดับหนึ่งนะครับ เท่าที่ ย้ำนะครับว่า ไม่สะอาดเท่าการถอดถังแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็สะอาดในระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ